สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement อี พี นี้กลับมาพบกับยิ้มหวานที่จะพาคุณไปรีวิวบ้านสวยทำเลดีกันค่ะ และวันนี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโครงการไลโอวงแหวนปิ่นเกล้าค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ โครงการเดินทางสะดวกอยู่ในเขตปริมณฑลใกล้กรุงเทพนะคะ และยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งศูนย์การค้าโรงพยาบาลสถานศึกษา และสถานีรถไฟฟ้าค่ะ ซึ่งโครงการอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต ตลาดบางใหญ่ บิ๊กซีบางใหญ่ค่ะ ด้านหน้าโครงการเองนะคะ ก็ยังมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยครบครันเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น มินิบิ๊กซี โลตัสโกเฟสค่ะ ตลาดพระเงินนะคะ และก็ยังมีนะคะ เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับลูกบ้านได้ใช้บริการด้วย ทั้งการดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภเข้าออกโดยผ่านกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ และคีย์การ์ด Access ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการกันด้วย ตัวบ้านทีมจะพาไปชมในวันนี้เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นหลังกำลังดีค่ะ แต่ด้านในบ้านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลย ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบ้านเลขที่ ห้าเก้าทับสี่แปด บ้านหลังนี้นะเป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นค่ะ สามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าได้ หนึ่ง คันนะคะ และมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ กับขนาดพื้นที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยคะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างเต็มพื้นที่ของบริเวณชั้นหนึ่งเลยล่ะค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งเป็นห้องต่างๆได้นะคะ ทั้งห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกค่ะ สามารถวางโซฟา โซฟาตัว แอล โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ของได้ค่ะ ลึกเข้ามาภายในบ้านนะคะ สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านได้ และก็ยังมีพื้นที่เหลือให้เดินแบบสบายๆค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีห้องใต้บันไดไว้สำหรับเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรืออุปกรณ์ทำความสะอาด มีพื้นที่ขนาดกว้างเลยล่ะค่ะทำให้นะคะการจัดระเบียบบ้านเนี่ยเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น มีหนึ่งห้องน้ำนะคะใช้ร่วมกันที่บริเวณชั้นหนึ่งและฝักบัวพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยล่ะค่ะ และบริเวณด้านหลังนะคะ เราได้มีการต่อเติมพื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพื้นและก็หลังคาค่ะ พร้อมกับมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ด้วยนะคะ ทั้งตัว top เนี่ยซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ในการทำอาหารกับครัวไทยได้แบบเต็มรูปแบบเลยล่ะค่ะ และยังสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่กับมุมซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ ไปดูกันต่อที่บริเวณชั้นสองตามมาเลยค่ะ บริเวณชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกทีมพามาชมเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างพอสมควร คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต King Size ได้ค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะทำเป็นมุมนะคะในการชมภาพยนตร์ เพิ่มเติมโซฟามาก็ยังสามารถทำได้ค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ติดกับห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะมีขนาดกว้างพอสมควร สามารถวางเตียงนะคะขนาด ห้าถึงหก ฟุต เพิ่มตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้เช่นกันค่ะ และสำหรับนะคะท่านไหนที่อยากให้มีพื้นที่ในการเดินนะคะ เหลือกว้างๆเนี่ยก็แนะนำนะคะเป็นการ built-in เฟอร์นิเจอร์ค่ะ และห้องนอนที่สามอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเช่นกัน สามารถที่จะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยทีเดียวค่ะ และยังเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับห้องน้ำส่วนกลางด้วย คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้อง walk-in closet ก็ได้นะคะ สำหรับบ้านไหนสมาชิกไม่เยอะ แล้วก็เสื้อผ้าเยอะๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยแนะนำเลยล่ะค่ะ บริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ มีขนาดกว้าง พร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านไลโอวงแหวนปิ่นเกล้า เริ่มต้นที่หน้าโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ ขับตรงไป หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางม่วงบางคูลัด ขับต่อไปอีก เก้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยหมู่บ้านบางใหญ่การ์เด้น จากนั้นขับตามทางไปอีก สองร้อยหกสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสวยถูกใจไหมคะ กับบ้านสวยๆในโครงการไลโอวงแหวนปิ่นเกล้าหลังนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่คุณสามารถที่จะเข้าชมนะคะทรัพย์สวยทำเลดีค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านบ้านนะคะที่เราได้รวบรวมทรัพย์ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่า ไว้กว่า สองพัน รายการค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะในระบบ Android และ iOS ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดอีกหลายที่เลยเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีทำเลในดวงใจ อย่าลืมนะคะ พิมพ์มาบอกยิ้มและทีมงานด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะทำการคัดสรรนะคะทรัพย์สวยทำเลดี และพาคุณผู้ชมไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ